สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนายเบลเซตวันนี้เราอยู่ในป่า ไม่พูดดีกว่า มันป่านี้ไม่เป็นความลับนะป่าเขานะฮะ กูจะโดนเล่นป่าวะ เกมนี้คือชื่อว่ากระซิบพายนะครับ ผมจะขึ้นภาพให้ถ้าทุกคนอยากลองไปหาเล่นดูนะครับ เพราะเกมนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกเสียวตูดขึ้นมาทันทีนะครับ โอ้ยพระเจ้า ผมชอบเสียงแบบนี้ บรรยากาศช่างอบอุ่น มันเริ่มไม่อบอุ่นละ เราอยู่ที่อะไร หอคอยหนึ่งปะ หรือหอคอยสองไม่แน่ใจ เราจะเล่นมุมมองบุคคลที่สองนะครับ อาจจะมีบุคคลมุมมองด้วยมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยนะฮะ โอ้ยเหนื่อย รอดคืนนะครับ วันนี้เราจะมาเจอกับผีสุด smart สุด แล้วก็อาจจะแบบว่า โอ้ย กูเริ่มไม่อยากเอาชีวิตรอดแล้ว นี่ไหน มันซูมได้นะ แต่ว่ามุมกล้องนี้ดีมากเลย มุมขอเล่นมุมมองบุคคลที่สองนะ มันมองง่ายดี ดูเสียงสิทุกคน เห็นไหม เห็นก็เห็นไหม มึงก็ได้พามัน มึงก็ได้ ใครก็ได้ ผมคิดถูกเปล่าวะ มันโอ้มันซูมได้แค่นี้ เราจะตายกันหมดเพื่อน มันกำลังขึ้นมา เอ้ยอ่ะ ขอร้อง อยู่แค่ตรงนั้น อ้าฮ่าผีโง่ อ้าฮ่า อ้าฮ่า อ้า stupid มันไปไหนแล้วน่ะ ทุกคน ผีหาย เฮีย โอ้ ใช่ครับเพื่อน โอ้ โอ้ เอ้ย เดี๋ยวมึงจะเกย์กูปะเนี่ย ผีหายไปแล้ว ผีหายไปแล้ว มันมุมเกย์ไปวะ มันไปไหน ทุกคนคงเห็นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมจะวิ่ง การวิ่งเนี่ยครับ ก็ผมพูดทำให้ตัวเองไม่กลัวนะฮะ ก็ ผมไม่ค่อยชอบบรรยากาศแบบนี้เลย ผมจะตายไหม ผมไม่รู้ ผมจะตายไหม นี่เป็นอัดคลิปรอบที่3แล้วนะเว้ย ก็ก่อนที่คลิปนี้จะมาก็มันเคยมีคลิปที่1มาก่อนนะ นี่อัดคลิปที่3นะครับ คือผมจะตัดช่วงเป็นว่าตัดคลิป2คลิปเป็นแบบว่าตอนกลางคืนกับตอนเช้านะครับ มันค่อนข้างเสียดาย แอบเสียดายมาก เผลอไปลบมันจนได้อะเสียดายโคตร ตัดไว้อย่างดี เหนื่อย เกมนี้นะเมื่อเราเหนื่อยก็ stamina แล้วก็จะรีนะครับ อันนั้นอะไร ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย อันตราย โลกนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน ในถ้ำนี่หว่า มา ได้เวลามาครับ โอ้ยกาถึงก็ร้องดังเหลือเกิน หอคอยหนึ่งหน้าแถวแถวนี้ ไอ้ที่เราอยู่อะคือหอคอยสองครับ ขอฉีดอะดรีนาลีนกัน มันจะมาไหม มันจะขย้ำผมไหม ผมไม่แน่ใจ ผีนี้มันอันตรายนะ เดี๋ยวเข้าใกล้นะ โอ้ วนกลับมาที่เดิมป่าวะ ถ้าใช่ผมก็ตายนะครับ ไม่ใช่ผมก็รอดนะ ผมว่า ผม ครับ ผมกลับมาที่เดิม เราอยู่กับหอคอยที่หนึ่งสุดวาเวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกปืนอยู่ข้างๆ ใช่ครับ ถ้าคุณอยากเห็นปืนว่าปืนมันเป็นยังไงนะ ผมจะซูมให้ดู นั่นอันตรายนะครับ ถ้าคุณอยากทำร้ายผู้หญิงคนนั้น เธอพร้อมจะเป่ากระบาลพวกเราได้ตลอดเวลานะครับ อย่าเข้าใกล้นะ เธออันตรายและแรงนะ เราจะมาลุ้นกันดีกว่าว่า ถ้าเราอยู่นี้แล้วผีจะมาแดกเราไหม ผมไม่รู้ ผมไม่แน่ใจนะว่าเราผีจะมาจะแดกผมไหม ผมไม่รู้ผีมันจะฉลาดหรือเปล่า อ๊บ ชึบ เสียง อิสมา ผมไม่รู้ว่าเธอเนี่ยรอดได้ไงนะ ว่าผีแม่งฉลาดจนเปิดประตูได้ แต่เธอน่าจะล็อกประตูนะ ทำให้ผีแม่งเข้ามาไม่ได้ แล้วเธอก็มีมีดอยู่ข้างๆด้วย เห็นเธอถือมีดไหมครับน่ะ ดูสิครับ เสียงฝน มันช่างสงบเหลือเกิน มันจะสงบวันนี้ถ้าไม่มีผีบ้านะ ผมต้องคอยสังเกตตรงบันไดนะว่ามันจะขึ้นมาไหม เรามีโอกาสที่จะวิ่งทันนะครับ เสียงอะไรวะ เห็นไหม เกมนี้ฟิสิกส์ อ๋อ ตัวเหี้ยแล้ววะนะ ผมอยากขึ้นไปบั๊กตรงนี้มากเลย มันทำบั๊ก โอ้ พระเจ้า ผีมันจะบั๊กไหม ผมจะรอดจากคืนอันโหดร้ายนี้ได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมเข้ามาในช่วงเวลาไหนนะ อันนี้อาจจะเหลือประมาณสัก7นาที หรืออาจจะ2หรือ3นาทีนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีแค่แบบมาแบบประมาณ8นาทีนะครับ ส่วนตอนเช้าเนี่ย2นาทีครับ ถือว่า ก็ดีกว่าการที่ไม่มีอะไรเลย ผมไม่เสียงใครสักคนเดินมา เกมนี้ถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับ เกมชื่อกระซิบพรายที่ผมเคยบอกไปไปหาเล่นได้นะครับใน Roblox มี game pass นะครับ ก็มันจะมีปืนมี night vision ก็มีของแพ็คเริ่มต้นมากมายไปซื้อกันได้ ผมว่าผมวิ่งดีกว่า ใครก็ได้ โอ้ พระเจ้า คุณเห็นเสียงนั้นไหมซาร่า ผมไม่รู้ผมจะตายไหมผมไม่แน่ใจ ผมวิ่งดีกว่า ผมวิ่งดีกว่า ผมไม่อยากอยู่แล้ว ที่นี่มันโหดร้าย โลกนี้มันช่างโหดร้ายกับผม ผมจะรอดไหม ผมไม่แน่ใจ ผมกลัว ผมสั่นไปหมดทั้งตัว ผมหนาว ผมต้องคอยฟังเสียงการเดินดีๆอ่ะ นี่ไงผมเจอหมวก คือไม่รู้ว่าหอสองมันอยู่ตรงไหน ผมไม่แน่ใจ ใครช่วยนำพาผมไปที่หอที่สองได้ไหม นั่นเหรอ พี่ชายฉีมันลิงเข้าตัว เอ้ย ทำไมตรงนี้มันมีหินแปลกๆ นี่โอ้ยใครก็ได้ กูไม่อยากตาย วิ่งเอ้ยวิ่งสุดชีวิตเลย ผีมันมาแล้ว มันจะมาพร้อมจะซอยด่าผมแล้ว โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งทุกคนวิ่งวิ่งแล้ววิ่งกูจะพามันมาฆ่ามึงอะไรหาแล้ว ผมรอดไหม ผมรอดไหมผมดูว่าผมรอดไหมผมไม่รู้ว่าชีวิตนี้ผมจะทำอะไรได้อีก ผมกลัว ผมสั่นถึงตัวแล้วบางทีก็หนาวอีกคนตัว โอ้ โอ้ เช้าแล้ว กูรอดแล้ว yes กูรอด26เครดิตเนี่ยนะอ๋อไม่136เลย กูกลับก่อนแล้วมีฐานหนึ่งหรือเปล่าไอ้เหี้ยฐานสองหรือไม่ โอเคที่ฐานหนึ่ง ฐานสองมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย เล่นเกมนี้มาโคตรนานนะตอนคืนปุ๊บอะ super dark มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย โอ้ย มาแล้ว เนี่ยแหละ หอคอยพักใจ มันเก็บเยอะไม่ได้ดิ มัน
Welcome to my tower. What do you want?
ผมต้องการอะดรีนาลีนหนึ่งอันครับ แล้วก็เครื่องตรวจจับ เอ้ย เวลา พี่ชายเขามาปล้นกันหรือเปล่าวะ เอาดีกว่า ผมจะพยายามไม่ตายนะครับ ขอแค่อีกคืนเดียวนะ ผมจะใช้ชีวิตแค่ 2 คืนพอนะครับ 2 คืนในป่ามืดสนิทนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มันจะเป็นแบบว่าอะไรที่ฟินสำหรับผมมากๆเลย ขอไปบ้านหนึ่งก่อน เพลงเร้าใจ เราแอบผีไม่ได้เนาะ ใช่ไหม เราแอบจากผีไม่ โอ้ เงิน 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 สิ่งที่เกมนี้ดีกว่าเกมอื่นนะครับ ก็คือระบบไฟฉายนะครับ ที่แม่งจะไม่หมด หรือเกมทุกเกมมันเป็นหมดวะ เกมนี้จะมีแบบว่า เอ้ย ไม่ใช่ อันเนี้ยเรา อันนี้เป็นโคมไฟนะครับ ส่วนไฟฉายเนี่ยมันจะแบบว่าส่องได้แค่ข้างหน้านะครับ มันดีกว่าเนาะ มันดีกว่า กูเดินมาจากทางไหนวะ หอคอยหนึ่ง นี่ หรือผมจะใช้ชีวิตแค่ 1 วันดีนะ มันจะดูอัปรีย์ไปหน่อยไหม เราเริ่มเหนื่อยแล้ว ลงทุนลงแรงมากคลิปนี้ โอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว ขอใช้ก่อนแล้วกัน โอ้โห ใช้ปุ๊บโลกเป็นสีแดงทันทีเลย ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ใช้ทำไมวะ ไม่เข้าใจ ผมมาแล้ว นั่นนายอำเภอหรือเปล่า อย่ามองงั้นผมเสียวนะครับ ไม่เอานะ เออ ขอโทษครับ ขอโทษครับ อย่ามองผมอย่างนั้นสิ ผมกลัวแล้ว ผมเสริม ผมต้องตายแล้ว เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่ผมไม่เสียเลือดเลยนะเนี่ย แล้วผมอยู่ที่หอคอยที่สอง มีไหม มีเปิด ผมคงต้อง มันมาถึงเวลาสำหรับผมแล้วเนาะ ก็ลงไปข้างล่างก่อน สวัสดีนายอำเภอ ผมคงต้องจบคลิปนี้แล้วครับ ทุกคนก็บ๊ายบายนะครับ See you later. See ya.